อ่ะ stream ละ ปิดแท็บอื่นกันนะ
ไม่ได้หรอกลบ stream เขาเลยนะ
ฮะเอามันขึ้นแล้ว
มีจะเสียงด้วย
เต็มเลยเหรอ เหี้ย
โอ้โหอ่านได้เต็มเลยแล้ว
โอ้ยังแหลก
แล้วก็พูดว่า
ยังแรงยังหน่วงเลยพี่คอมผมอ่ะไอ้เหี้ย stream ทีอ่ะ แล้วครับคอมผมจะรอดไหมเนี่ยเหี้ย
บอกคุณยังเล่นไหวเลยตอนนี้
พี่ดูพี่ไปดูก่อน ดู stream ก่อนโอ้โหโคตรแหลกเลยพี่ โอ้ย
โล
เหี้ยคอม
เวดี้โล
ยังแหลกเลย
เวดี้โลไงบู
อืม อะไรนะพี่
อะไรนะ
พี่พูดว่าอะไรนะ ไดรี่
บูฟัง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 
ฟังแล้ว
เนี่ย ที่
โอ้เทส stream โคตรเยอะเลยเจ็ดไหม แล้วกูลบยังไงเนี่ย ไม่ใน stream ยังแหลกเลยวะพี่ เออใน stream โคตรแหลกอะ กี่บิตวะนี่ อุ้ยอย่างแหลกอะพี่
ไหนพี่ดูหน่อยดิ
เฮีย
พ่อไปเล่นเกมหนึ่งได้ป่ะบู
ฮะ
พ่อเล่นไปอีกรอบนึงได้ป่ะ นี่ไง
อะไรวะ
ติดตามช่องยังวะ ตามแล้ว
โดนเล่นงานแล้วคอมแหลกเกินไปเหี้ย
พ่อไปอีกรอบนึงพอละ
ต้องมา stream ตอนคอมเย็นๆว่ะไอ้เหี้ย
ครับเดมอนยาวๆนะครับ
เฮ้ยใครกดไลค์วะ
พี่นี่แหละ
ขอบคุณครับที่กดไลค์ สวัสดีครับ <laughs> ทักตัวเองแม่งเลย สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยนหิมะ เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
มึงจะรอดผ่านไหลไปได้แล้วมึง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไป
เฮ้ยใครวะพี่
เฮ้ยสวัสดีตา
ใครวะไอ้เหี้ย Hello bro Hi
เนาะเฮ้ยใครอ่ะไฮ
เฮ้ย Hello bro อะไรนะกดติดตามเลย follow me bro
เนาะ
ไม่ รู้
Follow me please
Hi follow me ติดตามกูซะ ไอ้เขาไง follow me please
ไปแล้ว
เอารอไปแล้วโอ้โชคดีละ
โอ้ยไปแล้ว
หลังขี้อ่ะ ตามบทไอสัตว์มาดิ เหี้ย คอมอย่างแหลกอะพี่ ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดที่ดูเดี๋ยวปิด
รับเพชรไป
บูดูดิเหี้ย อย่างแหลกเลย
เฮ้ยมีคนมาดูด้วยเฮ้ย
ใครวะใครวะใครวะ
ใครวะ
ผมเอง เปิด stream ดูเองนะพี่
รหัสรองอะ
ไม่เอาโทรศัพท์เครื่องเด็กเอ้ยโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ดูไง บูดูดิ
ลองเดินให้พี่ดูหน่อยดิ
แต่เสียงไม่แหลกนะ
ใช่ใช่ไหม
ไม่เสียงไม่แหลกเลย
เน็ต ดีเหลือเกิน
ตอนนี้เปิดคอมมาตั้งแต่กี่โมงคอมมันร้อนนี่ ก็เลยแหลกๆช้าด้วยแหละ
เน็ตดีเหลือเกินกับพ่อคุณ
เน็ตก็ดีมันไม่ได้กากนะดูดิ
ผมนั่งโคตรเดียว ชีวิตไปเลย ไปกล่องหน้านะแก
ไนกี้ไนกี้ไนกี้ ดิโอดิโอ
ไอ้ซุ่มไอ้นี่อย่างดิบเอ้ยดิบเตะสัตว์ หมูซุ่มโกโจนี่ทำพวกดาว
ฮะ stream สักแป๊บเดียวก็ไปนอนแล้วเนี่ยแม่ง ยังได้หมด
นี่น้องๆครับพี่จัดทีมเนี่ยครับพี่ครับมีแต่ตัวทีม
คุยเลยสัตว์
นี่พี่แชร์มาแชร์ลงสื่ออื่น
เหี้ย แชร์ไปใส่กลุ่มคนตาบอดดิพี่
แชร์ลงพอร์ตครับ
แชร์ลงกลุ่มคนตาบอด
<laughs>
อย่าลืมแชร์ลงกลุ่มคนตาบอดนะครับทุกคน
โอ้โห ใครจะ
คนตาบอด ฟังแค่เสียงกับพี่ดูภาพไม่ได้ อือหือ stream อย่าง lag พี่
ลื่นปืน
<laughs> โคตรลื่นนี่เหี้ยจังวะเนี่ย
ได้เจอนัก stream ลูกเดียว
กูอยู่แต่เท่านี้แหละ
เอาเรียกกันไม่ได้ ไม่จบ
ซุปเปอร์ไอดอลนิชาตูโดไมนีเตียนไป ว่าโดไมนีเยาเย่ ในอุตูเจ้าดิเย่เย่ โอ้ โอ้ไม่มี stream บนใน Roblox ว่ะ
ไม่ดังพอ
อืม แม่งกูเศร้าใจเลยสัตว์
ถ้าแบบพิมพ์หน้าปกเป็นแจก